มีกับแกล้มสูตรเด็ดๆมาฝากคือเก่าครับผม สวัสดียามแลงๆคือเก่าครับผม ได้ขาหมูหั่นชิ้นมาครับผม เป็นขาหมูเผาจากโลตัส ไปครับ จวดจาดฟาดบึ้มคือเก่าครับผมมื้อนี้ มื้อนี้สิได้เป็นต้มยำขาหมู หรือต้มแซ่บขาหมูครับผม เครื่องต้มยำกะทั่วไปเลยครับผม ใบมะกรูด หอมแดง ข่า ตะไคร้ มะเขือเทศ บักขามเปียก พริกขี้หนูสวน พริกขั่วครับผม ต้มน้ำให้เดือด ใส่ซุปก้อนไปหนึ่งก้อน เกลือ แล้วก็เครื่องต้มยำ ผมสิแบ่งใส่สองรอบนะครับ เพราะว่าเมนูนี้สิตุ๋นนานนิดหน่อยนะครับผม ตุ๋นประมาณจักสี่สิบนาทีนะครับผม เนื้อตรงขาหมูสิมีความเหนียว และมีความเด้งนะครับ เป็นส่วนที่ต้มแซ่บนะครับ ส่วนนี้บ่มีมันเลยครับ ตุ๋นได้สี่สิบนาที ผมก็สิเติมเครื่องที่เราเหลือไว้ แล้วก็สิปรุงน้ำปลาชูรสครับผม ใส่บักขามเปียกลงไปนำครับ ตัดรสด้วยน้ำตาล แค่นี้ครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ ตุ๋นมาแล้วสี่สิบนาทีครับ ก่อนสิปรุงเราก็ใส่พริกขี้หนูสวน ใส่พริกขั่ว ผักหอมเปรย์ครับ บีบน้ำบักนาวลงไปครับผม ปิดท้ายเพิ่มความหอมของน้ำบักนาวนะครับ เป็นกับแกล้มชั้นทีเด็ดคือเก่าครับผม นักดื่มเอาไปเฮ็ดตามกันได้ครับผม สูตรง่ายๆครับผม ต้มแซ่บขาหมู พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานคือเก่าครับผม ไปครับผม ซดร้อนๆนำกันครับมื้อนี้ เป็นเมนูใส่กับบักสี่สิบคือเก่าครับผม บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ ไปครับผม จวดจาดฟาดบึ้มคือเก่าครับผม